สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม Super Lucky นะครับ ในเกม Demon Legend นะครับผม ก่อนปิดเซิร์ฟนะครับของวันนี้เนี่ยผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องแต้มกิลนะครับว่าแต้มกิลเนี้ยสามารถหาได้จากไหนบ้างแล้วครับแล้วก็แลกอะไรได้บ้างแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเข้าไปในส่วนของสมาคมนะจากในกิลเลยนะครับก็ต้องบอกกันเลยครับว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ แต้มกิลเนี่ยสามารถหาได้จากภารกิจของกิลนะครับซึ่งก็จะ reset นะครับสิบสองชั่วโมงมั้งแล้วก็ reset มาเราก็ทำ quest quest ไปเรื่อยๆนะครับก็จะเก้าชั่วโมงเนี่ยเก้าชั่วโมงเนี่ยก็คือจะเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงเนี่ยแต่ว่า มันจะ reset เรากดรับเนี่ยมันจะ reset สิบสองชั่วโมงนะครับเราก็ได้ไปนะครับประมาณ อ่ะกี่ quest เนี่ยแป๊บนึงนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ประมาณห้า quest นะครับก็ประมาณสัก ตีไปเกือบเกือบหกร้อยนะถ้าหากว่าทำหมดนะก็คือได้หกร้อยแต้มนะครับ แล้วที่ได้เยอะๆเลยนะครับก็คือในส่วนของตีบอสกิลนะครับอ่ะผมจะมาตีบอสกิลให้ดูนะครับอ่าจะเห็นว่า damage ของผมสูงมากนะครับแล้วก็ผมก็รอ เพื่อนๆในกิลเนี่ยมาตีสักระยะหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้มันใกล้ที่จะปิดเซิร์ฟแล้วเนี่ยผมก็ขอแบบ ตีหมดเลยแล้วกันนะครับผมเหลืออีกสามครั้งนะครับลองดูครับว่าในสามครั้งนี้เนี่ยผมสามารถที่จะปิด job ป๊อปเอ้ยปิด job เอ่อ บอสตัวนี้ได้ไหมนะครับก็คือต้องขออภัยเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตีด้วยนะครับก็คือผมขอตีไปก่อนเลยนะครับให้เพื่อนๆในที่นี้ดูก่อนนะฮะ ทีมของผมนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยจะมีเกียวเมนะครับเกียวเมเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ เหมือนกับลดความเสียหายนะครับลด damage ให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็รับการโจมตีของเพื่อนๆอีกด้วยนะครับส่วนอาคาสะเนี่ยเป็นที่รู้กันนะครับว่าเป็นตัวที่สะท้อนค่อนข้างแรงแรงเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ ฮิลตัวเองก็ได้นะครับแล้วก็เป็นตัวที่ชุบชีวิตตัวเองนะถ้าตายไปหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนเกโกะนะครับก็เป็นที่รู้กันคือตีธรรมดาเนี่ยเพิ่มเกรดไม้ตายนะครับแล้วก็ถ้าไม้ตายเนี่ยก็สามารถสร้างเกราะเลือดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดของเขานะครับ ส่วนโทโมยะที่ผมเก็บเอาไว้เนี่ยเพราะว่า มันทำให้ทีมอ่ะเขาสร้างเกราะขึ้นมานะเขาเรียกว่าเกราะนะครับเกราะ เขาเรียกเกราะอะไรอ่ะเหมือนเกราะที่แบบเสริมแบบทำให้ ทีมเราถึกขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะลดเกรดไม้ตายของศัตรูได้นะครับ ส่วนเทนเงนเนี่ยก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วเทนเงนเสียงเนี่ย damage คือเยอะมากๆขึ้นมาไปเรื่อยๆไร้ขีดจำกัดนะครับก็คือตีถ้าหากว่าเรายื้อ turn เรื่อยๆเนี่ยถึงสิบ สิบห้า turn เนี่ยนะครับ damage ของ เทนเงนเสียงเนี่ยก็จะสูงปี๊ดมากนะเดี๋ยวเรามาดู damage สุดท้ายของเขานะครับว่า damage ของเทนเงนเสียงเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วน ซาเนมิเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าจบ turn เนี่ยเหมือนกับทำ damage ได้ดีมากๆนะครับ เรามาดูกันครับว่าผมอ่ะมีมีตัวหนึ่งที่อาคาสะนะครับอาคาสะปีศาจเนี่ยผมเพิ่งทำสิบสองดาวมาเนี่ยจะสามารถสู้ damage ของซาเนมิแล้วก็เทนเยนเสียงได้ไหมครับ เรามาดูกันเลยครับ ผมกดข้ามไปนะปึ๊บกดข้ามไปครับว่าอ่า damage ของแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า damage ของใครจะมากที่สุดนะครับลดหลั่นกันมานะครับอ่านิดหนึ่งครับอ่าผมทำได้ถึงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แปดสิบเอ็ด ล้านนะครับผม damage สูงมากๆเลยนะครับตีเพียงครั้งเดียวนะครับเกือบ สองพัน ล้านนะครับเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งก็คือมีเกียวเมคอยเหมือนกับ ลด damage ให้เพื่อนนะครับแล้วก็มีโทโมยะเนี่ยที่ช่วยแบบเพิ่มเกราะให้เพื่อนๆด้วยแล้วก็ลดเกรดศัตรูไม่ให้ศัตรูเนี่ย ห้ามให้ตายบ่อยๆนะครับทั้งตีธรรมดาก็ลดนะครับทั้งถ้าไม่ตายก็ลดงั้นเพราะ damage ก็มาถึงขนาดนี้แล้วดูแต้มกิลก็ได้ไม่เยอะนะครับก็คือได้สามสิบหก เหรียญเท่านั้นเองนะครับอ่ะเรามาดูครับว่าใครเนี่ย ทำ damage ได้มากที่สุดนะครับแล้วลดหลั่นกันมามีใครบ้างนะครับอ่ะเรามาดูครับ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่า ซาเนมิเนี่ยนะฮะบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวที่ทำ damage บอสหรือว่าตี พี วี พี ได้ดีมากๆนะครับ แต่เทนเงินเสียงเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับก็ ก็ตีไปประมาณเจ็ดร้อยล้านนะครับแล้วก็ ซาเนมิก็เก้าร้อยกับพันล้านนะครับแต่ว่า อาคาสะปีศาจก็ ก็ถือว่า damage สูงอยู่นะครับในการตีนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกโกะโทโมยะเนี่ยก็ ทำ damage ได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะแต่ส่วนของเกียวเมเนี่ยมันไม่ใช่สาย damage นะครับเป็นเป็นสายช่วยเพื่อนนะครับก็อย่างที่เห็นก็ มีการมีการเหมือน damage เล็กๆน้อยๆนะครับความอดทนครับก็ ก็ ก็ไล่เฉลี่ยกันนะครับการรักษาเนี่ย อ่าอาคาสะก็มาให้อยู่ตัวเองครับถ้าถ้าทีมเนี้ยไม่มีในส่วนของชิโนบุนะครับในในในการ heal นะครับแต่ damage เนี่ยสูงจัดจ้านมากนะฮะเห็นไหมฮะมาดูกันว่าผมมาตีบอสแล้วลดไปเท่าไหร่อ่าเหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะจาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ ลดไปก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเท่าไหร่ สาม ยี่สิบแปดมั้ง ยี่สิบแปดได้นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะผมลองตีอีกทีนะถ้าหากว่าตายเลยหรือเปล่านะเรามาดูกันนะว่าตายเลยไหมถ้าตายเลยก็จบนะครับอ่ะ ผมคิดว่าตายเลยนะ เพราะว่า damage มันน่าจะจบอ่ะเป็นพันล้านน่าจะตายเลยอ่ะ อ่ะก็เหมือนเดิมนะ ก็ซานิมิก็คินนี่เหมือนนะครับ อ่าโอเคตายเลยนะครับ อ่าพอบอสตายนะครับผมบอสพอบอสตายนี่นะครับ เราก็จะได้รับรางวัลนะครับ นี่นะครับ เก้าพันแปดร้อย นะครับผมนี่นะครับ เราไปทำอะไรได้บ้างครับ ในส่วนของแต้มบอสกิลเอ้ยบอสกิลเนี่ยที่จะได้เยอะๆเนี่ย แล้วแต้มของกิลเนี่ยเราไปทำหนึ่งก็คือนี่ครับไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ไปเลือกอันนี้นะครับ แต่อันเนี้ยผมไม่แนะนำมากๆนะครับ ไม่ควรที่จะเอาไปลงกับตัวนี้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรที่จะไปลงก็คือในส่วนของ ทักษะนะครับ ทักษะกัปตันผมยังไม่อัพแต่ไม่เต็มนะ แล้วก็ผมก็ไปอัพทักษะนี้นะครับ แล้วก็ฆาตกรเนี่ยผมก็ไม่เยอะนะครับ ผมก็จะไปอัพในส่วนของนี่ดีกว่า ความเสียหายที่ข้อพวกนี้ก่อนแล้วกัน เอ่อนี่ดีกว่าอืมเอานี่ดีกว่าเจ็ดอันนี้ผมก็อัพไปรัวๆนะครับ ก็อัพอัพให้มันแบบเต็มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยอัพในส่วนที่สุดท้ายนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยไปอัพอันนี้นะมันใช้เยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะได้มา แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้ความสามัคคีนะครับของ ของลูกทีมนะครับ ก็คือหนึ่ง ต้องตีให้ชนะครับ ก็คือถ้าหากว่าตีฝ่ายตรงข้ามนะครับ อันนี้ให้ดูก่อน ก็คือถ้าตีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีฝ่ายเรานะครับ แล้วก็จะมีฝ่ายศัตรูนะครับ ก็คือจะจะมีการจะตีกันในทุกวันศุกร์นะครับ หลังรีเซิร์ฟตอนห้าทุ่มนะครับ ก็มานั่งมาตีครับ กดตีปุ๊บอ่ะถ้าตีชนะก็ได้แต้มไปสามแต้มนะครับ ก็จะมีเหมือนกับสมมติว่าผมอ่ะก็จะมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ในการตีนะถ้าได้สามแต้มก็ได้สามแต้ม ก็คือใครได้คะแนนเยอะที่สุดก็ชนะไปนะครับ ส่วนรางวัลเนี่ยถ้าหากชนะเนี่ยก็ได้ เจ็ดพัน นะครับ ถ้าแพ้ก็ได้ สามพันห้าร้อย ก็ต่างกันครึ่งต่อครึ่งนะครับ ก็คือมันเป็นกิจกรรมที่จะต้อง ใช้ความสามัคคีของ ลูกทีมนะของเพื่อนๆนะในทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เป็นเอาเป็นอันว่าก็คือเราอะรู้แล้วใช่ไหมว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการตีกิลเนี่ยก็คือตีบอสกิลให้ ตายเร็วที่สุดครับอ่ะขอลองตีเนสโกะดูนะว่า ว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับเนสโกะตัวนี้นะน่าจะไม่น่าจะได้เยอะนะ น่าได้เยอะมากๆนะผมว่าถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมคงได้เยอะมากๆเลยนะสำหรับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะครับก็ได้ล้านสามนะก็โอเคนะ สำหรับการตีครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวรอบหน้าก็ ตอนรีเซิร์ฟมาก็ได้ตีอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะโอเคครับก็ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะอันนี้ครับก็เดี๋ยว เนี่ยมันจะตีสองครั้งนะครับ ก็คือผมมีเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยพอเปิดเซิร์ฟมาสัก สี่ห้า โมงเนี่ยก็สามารถตีได้อีกครั้งหนึ่งอีกสี่รอบนะครับ แต่ว่าผมก็จะรอเพื่อนๆนะครับให้ตีเยอะที่สุดนะครับก่อนนะครับ ผมจะตีครั้งหนึ่งก่อน แล้วผมก็จะปล่อยไป จนผมอ่ะใกล้ที่จะ ตีได้อีกนะครับ ผมก็จะมาตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้มีโอกาสนะครับ ได้รับแต้มกิลในส่วนนี้ไปนะครับ เพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยเราไม่ได้เล่นเพียงแค่คนเดียวนะครับ เราต้องใช้เหมือนกับความเหมือนกับความสามัคคีความเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ในการตี guild war ด้วยนะครับ เราก็ต้องรักษาเพื่อนๆในกิลไว้ด้วยนะครับอ่ะโอเคครับ ก็ การรีวิวการอธิบายในส่วนของ แต้มแก้มกิลนะครับ หายังไงแล้วก็ใช้ยังไงให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ในก่อนในเออเซิร์ฟเนี่ยมาเนี่ยจะมีระบบ rune นะ ก็เดี๋ยวผมจะทำข้อมูล rune ให้เพื่อนๆด้วยนะ ก็รอติดตามชมอีก อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้นะ ก็ลองดูครับว่า ระบบ rune เนี่ยมันต้องใช้อะไรแล้วมันดีแค่ไหนนะ ลองมาติดตามกันดูครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ